Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาหาคนที่ได้รับรางวัลนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะที่เราได้ทำการแกะกล่องสุ่มเครื่องเขียนนะคะ แล้วเราก็จะแจกด้วย1กล่องนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหาคอมเมนต์นะคะ ที่โดนใจหนูที่สุดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะคอมเมนต์แรกนะคะ อันแรกเลยจากคุณพินพิชชาภานะคะคอมเมนต์มาว่าพี่เกดน่ารักมากๆเลยค่ะหนูติดตามพี่เกดตอนหนูเด็กๆเลยรักครอบครัวนี้มากเลยนะคะ อันนี้ก็สั้นไปนิดนึงเดี๋ยวเราขอลองดูคอมเมนต์อื่นๆก่อนละกันนะคะ มาอันต่อไปนะคะจาก Grace Channel นะคะพี่เกดยังตาบวมอยู่เลยค่ะ แต่น่ารักขึ้นกว่าเดิมโอ้ยขอบคุณค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็สั้นมากเลยเนาะก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะมาอันต่อไปนะคะจากคุณสวีทฮันนี่นะคะ บอกว่าเกดน่ารักมาก แล้วก็เป็นคน friendly ไลฟ์ใน IG บ่อยๆนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นประโยคแบบบอกเล่าใช่ไหมแต่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ มาอันต่อไปนะคะ จากแบมซี่แบมซี่นะคะ ชอบน้องเกดตรงที่สวยน่ารักแต่งตัวสวยดูดี น้องเป็นเด็กน่ารักพูดจาไพเราะค่ะ อันนี้ก็ดีค่ะ แต่ก็แบบขอเก็บไว้พิจารณาก่อนนะคะ เพราะมันยังมีอีกเยอะมากเลยเนาะมาอันต่อไปนะคะเกรซ ปิ ใช่ไหมปิรายานะคะ ชอบน้องเกรซตรงที่สวยน่ารักแต่งเอ้ยอ่านผิด ไม่อยากกลับไปอ่านคอมเมนต์เดิม ขอโทษที่ตอนนี้เบลอร์นะคะมาสมองกลับมาโอเค สติกลับมาแล้ว น้องเกดเป็นเด็กน่ารักมากเลยเคยคุย อยู่ วันนี้เป็นอะไรขอโทษที่นะคะทุกคนอ่านต่อเคยคุยใน DM น้องเกดน้อง ก็ตอบด้วยนะพูดจาน่ารักปลอชื่อเกดเหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณาเหมือนกันขอบคุณมากๆเลยเนาะจะบอกว่าน่ารักทุกคอมเมนต์เลย อันต่อไปนะคะจาก FK4 Phone นะคะ หนูดูพี่เกดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตอนนี้โตมาพี่เกดสวยมาก ขอบคุณค่ะ มาไปอันต่อไปนะคะ จากวีรศักดิ์
ชูชาวลิต
ชู ชวลิตนะคะ คือตอนนี้เรามาชอบน้องเกดตรงที่น้องพูดเพราะไม่พูดคำหยาบเลย และยังน่ารักด้วยครับอุ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือตอนนี้เราเก็บไว้พิจารณาหลายอันมากนะคะอ้าวคอมเมนต์หายโอเค อันต่อไปนี่คือยาวมาก ยาวที่สุดตั้งแต่อ่านมานะคะ จากสโรชาพรมบุญแก้วนะคะอ่านชื่อผิดอ่านชื่อถูกขออภัยทีนึงนะคะคิดว่าน่าจะอ่านอย่างนี้ ชอบน้องเกดตรงที่น่ารักสวยมีเสน่ห์ใจดีและถ่อมตนคือดีไปหมดทุกอย่างอะแฮชแท็กอยากได้กล่องสุ่มเพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้วยังไม่มีเครื่องเขียนเลยอุ้ยอันนี้ก็เป็นอีกอันที่ชอบที่สุดนะคะอ่ะอันนี้เก็บไปเลยมาอันต่อไป พี่เกดน่ารักมากๆจากเกดตัวปลอมฮะอันนี้ก็ขอบคุณนะคะแต่ว่าก็สั้นไปหน่อยแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะอันต่อไปนะคะจากทีด้า Channel ดูทุกคลิปของเกดเลยน่ารักพูดเพราะสวยคือดีทุกอย่างขอบคุณค่ะอันต่อไปเพราะว่าเราต้องเริ่มเร็วแหละเพราะมันเยอะนะคะนี่ครึ่งทางหรือยังยังไม่รู้เลยมาอันต่อไปจาก YOKKY หยกกี้ Channel นะคะโอเคค่ะ
โยกิ
คือตอนนี้สมองเราไปหมดแล้วน้องเกณฑ์น่ารักมีความเป็นตัวของตัวเองดีมากๆเลยไม่ขี้อายเลยเก่งมากพูดเก่งมากขอบคุณค่ะอันนี้ก็เก็บไว้พิจารณาอีกเนาะก็คือตอนนี้คือแบบเก็บไว้พิจารณาเยอะมากแบบเยอะจริงๆนะคะประมาณแบบครึ่งหนึ่งได้แล้วอะตอนเนี้ยอ่ะมาอันต่อไปนะคะอันนี้จากคุณพีพีนะคะเกณฑ์น่ารักใจดีรักน้องช่วยพ่ออินแม่เลี้ยงน้องเกณฑ์ขอบคุณค่ะใช่ก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งของมามานะคะนั่นแหละมาอันต่อไปพี่เกณฑ์น่ารักมากค่ะเคยเห็นคลิปตอนพี่เกณฑ์เด็กๆแล้วเล่นโรลเลอร์เบลดน่ารักมากเลยค่ะอันนี้ก็ขอบคุณนะคะจากคุณพาราดอน
โอ้มาแกะอ่านเองมา พาราดอนวงพลปะ
ตกใจ ก็ไม่เป็นไรอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยอีกนะคะเพราะว่า
วันนี้เกรซพูดคำว่าขออภัยไปแล้วทั้งหมด30กว่าครั้ง
ใช่คือเราอ่านไม่ได้อะมันอ่านแบบ พิมพ์มาว่าพี่เกน่ารักมากหนูดูทุกคลิปเลยขอบคุณค่ะมาอันต่อไปนะ
เขาโกหก เขาโกหก พี่เกรซนี่อ้วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ย
ป๊า
เก
อ๋อ
ต
ป๊าแกงหนูอ่ะเอามา
แต่ก็อ้วนจริงนะ
อันต่อไปนะคะจากซินพารีวิวนะคะพี่เกดน่ารักมากเลยค่ะหนูชอบเวลาพี่เกดไปเที่ยวกับเพื่อนสนุกมากเลยค่ะ หนูขอให้ได้นะคะอันนี้ก็
อุ้ย
เดี๋ยวจะลองเก็บไว้พิจารณาอีกอันนึง ก็คือเราเก็บไว้เยอะมากอันต่อไปนะคะจากฟ้า I Love TV นะคะชอบพี่เกดเพราะว่าพี่เกดมีความเป็นตัวของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเยอะมาก
เป็นตัวอ้วนของตัวอ้วน ไม่ใช่
แล้ว
คุณต้องการอะไรคะป๊าป๊า
มาช่วย อ่ะอันน่ะ
มาอันต่อไปจากคุณดำแดงนะคะพี่เกณน่ารักมากๆพี่เหมือนเป็นไอดอลของหนูเลยทั้งตั้งใจเรียนตั้งใจถ่ายคลิปชอบพี่แบบนี้น่าเอาเป็นตัวอย่างมากๆเลย
ดำแดงครับ ดำแดง เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวทั้งตั้งใจเรียนทั้งตั้งใจถ่ายคลิป ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนขอให้เป็นอย่างนี้นะ
อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ดีมากนะคะมาอันต่อไปจาก อ่านให้หน่อย
ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะคะมาธิดาพีพัทรนิต
ชอบความเป็นตัวของตัวเองของเกดเวลาฉายเดี่ยวในคลิปทุกคลิปเลยค่ะน่ารักดีอยากได้กล่องสุ่มมากๆเลยจ้าทำคลิปบ่อยๆนะคะติดตามครอบครัวนี้ตั้งแต่น้องเกดยังเรียนอยู่เซนโย
โอ้โหนานคนนี้นานคนนี้ป๊าป๊าให้1คะแนนถ้าไม่มีใครดีกว่านี้นะให้คนนี้
นานมาก มาอันต่อไปจะ ชินัทยาลักษ์เพชรมณีนะคะเกดน่ารักมากเลยค่ะชอบเสียงเกดมากพูดเพราะมากค่ะหุ่นดีด้วยสวยค่ะมากด้วยค่ะจะติดตามผลงานพี่ไปตลอดนะคะขอกล่องสุ่มนะมาอยากได้ค่ะแต่ถ้าไม่ได้จะติดตามครอบครัวนี้ต่อนะคะอันนี้ก็ดีใช่คือป๊าป๊าหนูเก็บไว้เยอะมากในใจอะ
สงสัยทำไงดีเนาะเราเอากล่องสุ่มนะเลื่อยไฟฟ้านะมันเลื่อยแล้วแบ่ง
เลื่อยแล้วก็แจกคนละเสี้ยว
แจกไปคนละเสี้ยวหนึ่ง
เล่นอะไรเนี่ยป๊าป๊าอันต่อไปนะคะจะสุมน ทา
มาเอามาให้ใจอ่านมา
สุมนทาดีตาครบ
โอเคค่ะมาชอบพี่เกดตรงที่พี่เกดพูดเพราะมากชอบดูพี่เกดถ่ายคลิปมาก คลิปมีความน่ารักละมุนเรียบร้อยมากด้วยค่ะเวลาพูดน่ารักมากค่ะครอบครัวของเกดน่ารักทุกคนเลยติดตามมาตั้งแต่พี่เกดอยู่บ้านคนเดียวค่ะฮะ
อ่ะอ๋อ
อ๋อ
พี่ผู้เคสอยู่บ้านคนเดียว
พี่เกดหน้าตาเหมือนแม่แอนมากเลยค่ะน่ารักเหมือนกันโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะอันสุดท้ายนะคะแพตตี้
แพตตี้ทรายหรือสิงห์นะ
มา
น่าจะทราย
หนูชอบพี่เกดตรงที่พี่เกดมีเอกลักษณ์ค่ะทั้งนิสัยขี้เล่นคำพูดที่ไม่เหมือนกันเหมือนใคร <laughs> เหมือนไก่เหมือนใครค่ะหนูอยากได้มากเพราะวันที่21มิถุนาเป็นวันเกิดหนูแล้วค่ะอยากได้มากๆเลยค่ะหนูไม่เคยได้อะไรแบบนี้เลยค่ะถ้าหนูมีโอกาสหนูขอนะคะแต่ถ้าหนูไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหนูจะรอดูคลิปของครอบครัวนี้ต่อไปค่ะ
เขาแปลว่าสอง แปลว่า2 วันที่แล้ว
อันนี้ดีมากก็อาจจะเลยวันเกิดไปนะคะแต่ว่าเราขอไป คิดพิจารณาดูอีกรอบหนึ่งนะคะไป
โอ
อ่ะเราก็ได้ทำการเลือกมาแล้วนะคะคือจริงๆอ่ะชอบแบบหลายอันมากนะคะแต่ว่าเราได้ลองอ่านซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบของคนนี้ที่สุดนะคะชื่อว่าแพตตี้
สิงห์หรือทราย
นั่นแหละ นะคะก็ เดี๋ยวเกจะไป reply กลับในคอมเมนต์นั้นนะคะแล้วก็ให้ inbox กลับมานะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการจัดส่งเจ้าตัวกล่องสุ่มเครื่องเขียนไปให้นะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้นะคะไม่ต้องเสียใจนะเพราะเดี๋ยวเกจะหาแบบของมาแจกอีกเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย